และไป อ้าวสีดาดิบักสีดาดิเออบักสีดาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีกล้องก่อนส
เ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับเออ
ออ
แหมมีการสุกเราในกระเป๋าอยู่นะ
เอา
ตอนนี้อยู่ในช่องหนุ่มเมืองมน JO2 Official นะครับ
แก้วแพงเอ้ยเขา เอาแก้วมายังเอาดิลีนนี่นะเว้ย
มีถอนคำถอนไอเนาะอีเนาะ
ผมเอาใบแกมาเด้อ
บายไอ
ใบตัดนั่นดิใบใหญ่
ในแต่ป่า
มึงนี่ชอบจริงๆนะก็ไม่ตะบายให้กู
ได้ไหม ได้ไหม
ในป่า
โอ้ผมจะใบไอ
ได้ไหมเอ่ย
อ้าวบ่ก็ตะไบมันคมไว้อี
ตัดจะไปใช่ไหมกินผมตัดจะไป
ตัดไอ
ตัดเขา
ตัดเข่าเขาเอาใบตัดเข่ามาตัด เอาใบนั่น
บดไม่ได้
ฮะ
บดไม่ออก
โอ้โห
คันแนนพูดเลยแก
มึงก็โง่เออกูบอกกับบ้านกับบ้านเต็มน้ำมัน
ไอ้ของสีจังว่า
พากันไปไหนวะผม
เต็มถัง
ไหน
มัน
ไป
คือ
ไม่
มา
นี่
ผมก็มาจาก
มาทางไหน
ไอ้มาจากตลาด
ไอ้นี่พึ่งเลิกงาน
อืมก็ไปทำงานกันไหนนาย
วัดดีม่วงครับ
โอ้
หน่อยจัง
โอ้ยงานวัดเมื่อปีเมื่อชาติเลยวัดนี่มอน
ไม่มาตัด
ไหนเอ้ยเอ้ยทางท่าน
นี่
ตัดจากห้องอโลไปเลยตัดกิน
ชูจะตัดตอนนี้ก็ชู
อืมมึงจะเอาเบรกเอาไปดีนี่
อ่ะอยู่เป็นน้าตัดนี่เดี๋ยวนี่
ไม่ต้องตัดดอกดอกน้ำมันน้ำขึ้นแล้วนะ
น้องขอไม่จะคืน
โอเคแล้ว
ไหนป่าเอามามกนะมองบนหัว
บ่
มีคนมองด้วยนะ
แล้วย่างเขาก็ได้
โอ้ย
บ่ให้ปล่อยไปเน้นปืนยางก็มีนี่
โอ้ยแต่ปล่อยพันนี้เนี่ยเทศใครนอว่าเทศจ่อยบัด
โอ้ย มาปล่อยปลานินมันน่ะคือตัวจะโลมาปล่อยเฮ้ยนางเลย
น่ะ
ไปมาเกลือกันหน่อยอีมึงน้องตะเคียนเนี่ย
เนี่ย
โอ้ว่าคนเดียวดีแหละก็ดมพวกเรา
อืม
นี่ก็เราเด่น
เอาคนเดียวเนาะมันโทรหาผมแต่ผมมาตัดเขา
ตัวอีไม่เหยียบหน้านี่งามอ่ะ
มันจะไม่มาเหยียบเลยนี่นะ
ใส่แล้วปุ๋ยครับมัน
ฮะ
แต่ผมมาเหยียบจะหน้านี่เนี่ย
พระได้ปุ๋ยไอ้
เอาปุ๋ยไปตัด
เลาะหัวนามันจะงามๆมัดในกลาง
อ่าเขาถ่ายหัวกันนาสองชั้น
ไปดูนาเจสาเลย
รู้ว่าเป็นแถวไหวเป็นคิวไหว
ไปดูนาเจสาเด้อหยิบเองใส่สามคน
ไปอยู่ยัง
ฮิตเออฮิตฮิต
น้ำแห้งไปแล้ว
เห็นไหมนี่
ก็ไม่ว่าไปปิดลงลงหวย
ทำไมผมจะไปเกี่ยว
เอาลองใส่เบ็ดเหรอนี่น้ำ
ทำไมเองไม่เอากั้นน้ำเนี่ยหมูหมูเขาไม่กั้นน้ำ
แต่เกียร์
โอ้ยกันไม่อยู่ดอก
ให้เยนี่หยิบ
ครบเนาะ
เดือน
ผาเด้อ
น้ำแรงกันเนาะ
ให้เยนี่หยิบผาเอง
เอา
ทำดังตรงอะ
ทำตรงไหน
ตอนนั้นแหละบอลบอลขาดนั่นดิ
โอ้ก็หน้าเขาอีเอ้ย
เนี่ยนี่
เนาะเวย
แล้วก็แตกกันแล้วหัว
ไม่ต้องแตกดอกคุดคุดมันเลยเลยเว้ยได้ยินบอกให้ดอกผม
บึ้ง
เนี่ยยอมนี่ขึ้นไม่ที่เอาต้นเหมา
ขยันน้ำทำปากเหมียงยาน้ำลุงนั่น
วายขอตีเสกธรรมดาเลยเนาะ
เขาไม่ขายให้เลย
ก็น่ะกั้นตรงนั้นเนาะ
ก็ผมคุดน่ะเด็กทีนึงไง
เออกั้นเอาไม่ขอตั้งกั้นแล้วก็เสียกั้นเออ
เอ๊ะขุดกิน ไอ้อุ่มกินมาว่าน้ำไหลออกจากเหมืองกินเขาหน้าแกกินวันนั้นผมไปขุดกินถึง
คุดกันไหนอะ
เหมืองอะเนี่ย
คุดจะมา
นี่ให้ขุดไปเปิดน้ำ
มันมันเข้ามานี่น้ำมันกำลังไหลเข้ามานี่
ใครเปิด
นี่ดิ
ใครเปิด
ผมผมขุดแล้ว
โอ้ย
ขุดคนเดียวน่ะ
โถกตับไปนี่
กูตั้งนานแล้วผม
โคตรหอดสีเนาะมึงเรื่องจะเคนนี่มึง
เอาตอนเอาตอนกินไปไม่เป็นกันเลยไม่เจอ
ลูกน้อง
อืมเอามาใส่ดินน้ำ
ใคร
สุเชนสุเชน
ปุ๋ย
อืมหอยวังกลาง
ขวดใดขวดน้อย
อืม
ขวดใดขวดน้อย
ผสม
ผสมยูเรีย
ยูเรียผสมระเบิด
ก็ได้ตีตะปูจักดอกเลยใช่ไหมเนี่ย
หืมสี่แผ่นนี่ห้าแผ่นไอ้
สามแผ่น
อืมจะได้จะได้
อีทำคนหัก
มากลางคืนจะได้รู้นะ
ไอ้อีมันทำคนหัก
มาสามมาเนี่ย
อ้าว
อ้าวสามสิบ
ธรรมดาเลย
เย็นเนียนยังงามกว่าดอกเว้ย
ไม่แม่นดอก
แหม
อาญา
่ถอดเสียออก เออถอดเสียออกมาไอ้ดิวยังอายเว้ย ขากควายมวยดิวอีเว้ยยันขากควายโรดอีกทนอีเว้ย
สั่งมันลา
แม่มันซักถึงหยืบมันนู่นนี่
มันก็แทงเขาก่อนด้วยล่ะ
แทงเขาก็ช่างแม่มันถือไป
อ้าวเขาเจนเขาดีกว่าของอื่นเป็นลืมพื้นปุ๋ยอ่ะ
มากินทำไม
หวานเมื่อในนี้ผม
ทำไมรูดเอามาอีกหน่อยนี่
เรีย
ทิศเอาสาวไหมวะเอามาเอาเถอะวะแม่มา
ถามเขาจะมาวานไหม
ขักกวดนิดหน่อย อืมมาแล้วดิ
รู้นานู่น
อืมมาแล้ว
นั่นไหน
ใครลูก
ฮัลโหล
ลูกน้อง
ลูกนะ
แต่ปลุกทุกวันเลยมาทำงานโอ้ย
ต้องพูดดอกโทรมาก็ได้
อืม
โทรมาทำไมรู้ว่าเขาจะทำงานออกมาเลยแม่เปียงโทรตังเปียงไอ
พอถึงเวลางานทำงานหญิงไม่ทำ
เออ
เออ
ทำดอก
มีไอ้มนไกโลโล ออกมา อืมเที่ยวเถอะ
คนอื่นไม่ไปเลย
เออย่างแล้วไม่รับสาย
แม้แต่ของกูมาได้จังกลับเนาะ
อืม
กันไป
ไอเรียมามาตัดไหม
บุญมาเลยเหรอเว้ยไม่ไหวว่ะ
เออ
แล้วไปเราไปโทษเขาว่าอย่างนี้เขาให้มากินข้าวก่อนจะ
ไอ้โบ
เออ
มาว่ะ
ไอ้บัวก็
รอขึ้นมาอย่างเดียวว่ะ
ไอ้บัวไอ้บัวก็ใส่เครื่องแรงหมด
มึงตัดตรงไหนน่ะ เขาให้มึงรอขึ้นใหม่เนี่ย
เขาก็เต็มทั้งอดอยากให้กับเขา
กินเหล้าดิเอ้ยเขาควรไปกินเหล้าเลยดิ
กินได้เลย
ไหนป๋า
กินง่ายหวานไม่ได้
กินมุกป๋าได้ดิน่ะ
นี่หรอก
นี่ได้สระน้ำก็มุดแล้วว่าก็
นี่หมอซื้อกระป๋องมากินน้ำอี
ออกภาษายัง
โอ้ไปรับ
ซ้ำนะ
เอานกกระย่างมันคือออกเหรอ
เอากันนะเหรอ ไปรับเอาก่อน
ไปยากเนาะ
อ่า
เออเออมานั่งก็ได้ดอกมานั่งกับหัวคนหัวล้านนู่น
ก็ค่อยใส่อีนี่นะตกน้ำไว้นี่นะ
ใส่ไม่ได้
ว่ามันสูนะก็ลุกใส่เด้อเลย
ว่ากูหงายไปอย่างลงไปนี่เดี๋ยวนี้
ใส่ไม่ได้โทรศัพท์
เมา
เหียบ
นี่แหละไม่ติดกระดกเนาะ
โอ้ที่ว่าให้ไป
มึงจะทำงานในโลกไอ้มนนี่ไอ้ฮานี่
แก้วเขามีกันยังในไอ้ขวดอันนี้ดิ
ทำไมไม่ตัด
นี่
เอาจับดูกันได้ดอก
ไปก็มาถูก เขาซื้อขวดซื้อกระป๋องแล้วก็
ว่าทั้งหมดทั้งหมด
เอาใส่นี่แหละวางไว้ตรงนี้มันไหล
ลูกน้องคนกระดานดือ
อ๋อไว้ทั้งนี้เอาไว้ทั้งนี้
เขาไม่สนับสนุน
พวกนี้ไปใส่ปุ๋ยนานู่น
อืม
เขาเหยียบไปหมดแล้วทั้งหมดเหยียบนู่นมันไม่เด้งหรอก
แบบไรโอ้ยกระดังนี่แหละ
แปดไร่ที่ใบจงไว้ทำไมปุ๋ยไว้บันที่งาม
ใส่หมดเลยเลย
มันมืดเลย
ใส่ในน้ำไปเลย
เอาแค่ไงหนูเขายัง
ไม่ถ้าตอนนี้พ่อใส่
เอา
แปดไร
แล้ว
ใส่ในน้ำไปเลย
เอาไว้แล้วเดี๋ยวพายุเขาเขาแล้ว
ยี่สิบสองนี่แหละ
นี่น้ำมันน่ะ
กูยังตัด
รู้
มีไม่มีกระถาย
กูเลยเท่า
ซื้อมา
มีมีก็ใส่
ได้เสียงงามนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเตียงมันที่ขาอ่อน
เออ
นั่นดอกดู
มันยามมันขาอ่อน
บายบายเอาไว้คนก็ได้ด้วย
นะ
ไปมาพวกนี้ ไปปุ๋ย
เขากินจะได้เกี่ยวเรากูกำลังตัดอยู่เลย
เจ้านายก็กำลังตัดเจ้าปะไปมา
ตัดผมตีไป
ของของบ้านเพื่อนไหมตรงประเด็น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนั่นแหละ
อืม
จะปืนเลยเยอะ
เห็นมานะขอไอ้หมอน่ะ
ตัดเรื่อง
พอเขามาดูวันนั้น
ตัด
อืม
ขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วก็ตัดแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยก็เทเรีย
จะใส่ไป
ของ
มึงไม่ใส่ปืนนี่เลย
เดี๋ยวไปหาสายเลย
ใส่สามทีแล้ว
ได้เรื่องนะ
ไม่ขึ้น
ใส่ให้ยาเลยตัด
ก็นี่ของไอ้จัน
ตัดก่อนยังค่อยงามเดี๋ยวของ
ยาโมนี่นะ
บอกของไอ้จัน
ลอยเฉียด
ของไอ้จันไม่ขึ้นกัน
ยาลอยเฉียดมึงมาถามมาจานมันนี่
ว่าน่าจมนี่ว่ะ
หน้าโสม
ตัดแล้วฉีด
เออ
ถ้าไม่ฉีดมันก็ออกดอกพ้นตัดนั่นแหละ
ก็ตัดแล้วตัดแล้วเมื่อเช้านี้
ตัดไม่ฉีดก็ขึ้นคือเก่าดอกออกคือเก่า
เลย มันหมดแล้ว
ฮะ
รุ่นสองเด่น
ดอกมันออกบนตัดเด้อ
จุดก่อนนันเนตัดครับไอ้โบ
มันมันมันออกมายาวแล้ว
เสียหายก็ตัดหายตัดหายก็ตัด
เพื่อน มันขึ้นมาแล้วแต่ไอ้มันมีไอ้
สูงปวด ตัดเขาจะไปตัดสูง
ฉีดทีหลังตัดแต่รอยเฉียดตัดแล้วก็ฉีดมันตาย
เขามันน้อยอยู่ไงตัดเจ้า
ฉีดว่า
เลย
พอเลย
สองบิ่งเหมือง
โอ้ยนั่นคุยก็ฉีดอยู่นั่นไปของเขา
เอามันมีแก้วนี่
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ชุดเดียวได้สองบิ่งเนาะเว้ย
หน้าที่
ก็ดื่มเอา
จะได้เอาเอานี่นะเทใส่หนุนมัน
หน้า
ฉีดยอดมันก็ตายแล้ว
จะได้เย็น
บัวเกี่ยว
กระติกอยู่นั่นน่ะเอากระติก
โอ้ม
เออ
พอเอง
ไอ
ทิ้ง
มันหนา
ตัดแล้ว
ทิ้ง
โพด
ติ๊กหน่อย
พอเองตัดมันเป็นอย่าง
น้ำ
ผมลูกยาก
เนาะ
นี่นี่นี่ลูก
มันหนาโพด
ตายไป
ว่า
ให้กันหน่อยบอกเขาให้
ของกัน
ไอ้ที่ว่า
ใช้ได้เดี๋ยวไป
บ้าครับแล้วผมไปเอาให้ครับ
ครับ
เออนะเออไปไป
แป๊บนึง
ไอ้ไอ้หน้าไอ้เหลืองที่เหลืองทำมันอ่ะที่ควายมนอ่ะ
เอากระติกเอา
ไม่พืชเลย
ไหน
ที่ยามาแดง
เอาเว้ยมานั่งอยู่เฮ้ย
ก็ไหน
วานพ่อไม่น้อยแล้วกันต่อ
ที่ควาย
อย่ามาไก่
ไปนี่
มนน่ะนี่
ผมหลายเลย
ใครทำ
หลังสงกราร
จักไอ้ไอ้ดูทำ
จะวานก่อนสงกรารนู่นนี่
ฮะ
น้ำหน้องแหวนนี่ปะนี่
เต่าน้องพระองค์เต่าบุญ
นั่งเลย
เออถนนองค์ทำมึงอ่ะนี่ล่ะ
เต่าบุญเต่าไอ
ที่ติดตามมึงน่ะมนที่ไอ้เหลืองทำมันน่ะ
น้ำ น้ำหน้องแหวนมีวางแหวนพอไม่น้อย
ดูกระโดด
ลุกลุกลุก
กระโดดดอกทั้งนั้น
ตัวดอกก็ซื้อปุ๋ยแล้ว
ตัวแผ่นนั่นแผ่นนั่นกระดก
เออเนี่ย ลุก
ทำไมทำไมตีตะปู
งัดก้อนงัด
โอ้ยเอาไปให้ไปเงียด
โอ้ย
ก่อนหักเบิดเนาะไปเงียดเมาเร็ว
ถามดู ที่ทำแต่งาน
มันคิดว่ามันจะไปเอาขวานว่ามันเห็นเป็นค้อนที่มุดในน้ำ
ที่ทำแต่งานในรูไก่มนเว้ยของเอง
หนึ่งสองสามนี่
เราก็ขวดใหญ่
ได้ไหมไปเปิดบัญชีนาย
เรียบร้อยครับ
ได้หมื่นเนี่ยได้เดี๋ยวก็ได้เงินหมื่นเลยนะนี่
ได้
เรียบร้อยแล้ว
หมายเลขบัญชียังไง
มันรหัสนะ
ไม่ใช่
บัตร
ตัวหลัง
พร้อมที่ไม่ใช่นี่
ประชาชน
เออ
ตัวหลังเลขสี่อะ
โอ้ได้ไปไว้นี่แล้วนั่น
วันที่ยี่สิบยี่หก
อืม
เลขสี่ข้างหลังเลยบัตรประชาชนใช่ไหม
ของผมมันยี่สิบเจ็ดยี่แปด
ยี่หกยี่
บัตร
นี่แหละมั้ง
เจ็ดนี่แหละ
ประชาชนใช่ไหม
เออครับ
เลขสี่ครับ
เออ
อืม
ไม่ได้ไปไว้นี่แล้ว
ได้อิ่มร้อยจะขวดตั้งดื้อกูหางานหายสองงานก็ได้กินอิ่มร้อยจะขวด
ให้ดอก
เปิดลูกพี่ว่าลูก
เอาลูกพี่วะ
มีมีดไหม
ที่ไหน
ลูกพี่รุ่น
ลูกพี่รถ
กูตาตบอยู่พอมึงกูมาหาอยู่เลยกูหาให้เจ้าของเลย
เกี่ยวก็ตัดไว้เลย
นี่หางานให้เอง
ดิ
ยังมาหักเงินผมไปอีกด้วยหนึ่งเนี่ยเอ้า
ถ้ามีมีดมีดตัวมีมีดไหม
มีไอ้ตัวนี้เลย
ไหน
มีดปาดเอาขวด
เปิดขวด
นี่นะเนาะ
ค่าน้ำมันเก้าร้อยหารสามมันได้
หารสามทำไมก็หักไปเลยระหว่างกันมันเนาะ
จะมาตัด มาดูนายมาว่าจะตัดอีก
มันได้มันได้คนละพันห้าแต่ว่า
แพงเลยนี่อันนี้นะ
กำลังจะลงจากรถเนาะ
แพง
ทำไม
โอ้ยลอยเจ็บแดงเลี่ยงเนาะมันจะขึ้นได้ไม่ขึ้นยาวกว่าเขาอีกเนาะ
ตัดนี่แหละต้องตัดรอทางนั้น
ว่า
ไปรู้นี่
ตัดเดี๋ยวทำมันรวมปรับกับเขาเปื่อยหมด
เห็นหนาเลยวันนี้ช่วงหาไม่รับสายเลย
ใคร
เปลี่ยนหมดแหละ
ก็หลุด
สอรถก็เพึ่งกลับมา
หน้ามันในมาจริงนะ
ทำอะไร
มาสองพุทธที่จะสองคืน
อามนโทรไปก็ไม่รับสาย
กันกันว่าน้ำไม่ลาดมาตะกี้
แม่นนี่หวี
มางี้แหละเนาะ
อืม
เลือดออกปากนี่
มาแค่นี้แหละรู้เลย
วันไปหาหมอตัว
ออกจมูก นี่
สอ
เลือดออกจมูก
มามาแค่นี้
อืมไอ้ อ้วกออกมาเป็นเลือด
รู้เลย
กินหลายหัวเดียว
โหลด
ไอ้ตีเอาอีกแก
อ่ะแก้ว
จะได้ตัดแล้ว
มึงตีเอาแล้วก่อนนะ
น้ำแข็งน้ำแข็งใส่แบบนี้เอ้า
อันไหน
น้ำแข็งใส่จังนิดนึงบะ
ตัด
เดี๋ยวมาเลยมา
ตัดทันผงเลยไทย
โอ้ กระเป๋าใส่เงินหมื่นครับแต่ว่า
อันนี้ตัดเลยเด้ทำสอง
เงินหมื่นแต่บัตรไอ้มีไหนจักบาท
เออตัดทันผงเลย
อ้าวยืมเสียก่อน
อย่าเลย
มองเคยเห็นต้นเขากันไหนตัดแล้วขึ้นไวจนด้วย
ก็ได้ดอกร้อยละสามต่อวัน เสียมนนั่น
ไอ
เอาได้จริงๆเลยนี่
เอาจักพันก่อนวัน
อัน
บอ
แก้ว
อยู่นี่จิ
ทานตัดสูงโพดอืม
นะอ้าวมายืมจะได้ใจอยู่
เรียกกัน
โอ้ผู้นี้บาท
อืม
บอก
ปุ๋ยครับ
สูงดอกมันมีสองชั้น
ในการแรงนะ ตอนนั้นเขาซื้อกิน
เออ
มันมีสองชั้น
เมื่อไหร่เลย
แม
เออไอ
่ หาอย่าไปหาได้พรุ่งนี้นะนี่จะเอาค่าแรงอีก
ใครบอกว่าหมดอามานี่
ได้แล้วเด้อ ไปเอาตังค์ยัง
เออเอาตังค์ไออีก
เบอร์ไปเอาตังค์ยังเขารู้ให้ไปเอาตังค์ไอ้มนต์ส่งมาวันมึงไปฉีดยา
ว่าเขาหักใส่หนีหมดแล้วเรายังอีก
เขาจ่ายมาแล้ว
นั่นแหละเขาหักใส่หนีแล้ววะ
ฮักสวัสดไอ้ขาน้ำเดี๋ยวมันพุดบุ้มหลาย
อย่าพูดเสียงดังหลายจะเป็นลูกหัวใจอยู่
มึงได้คนละสองร้อย
เออ
แต่สองร้อย
แต่ว่ากูเอาเหล้าขวดหนึ่งแล้ว
พี่น้องให้ให้พี่น้องขวดหนึง
ให้ได้ร้อยเก้าสิบ
เออ
กินก็มากินของกูนี่
บ้ากูเราก็กูไม่ได้กินตัว
เออ
บ้านี่
เย
หมวกอาก็เอาไปคือจะขยันขากนอนนี่
้
โอ้ขยันนะ
ยันแต่ของมึงก็ค่อยมุน
ขอ ขอนี่นี่
ให้กะขอก็ได้ไม่ว่า
เอาไปเอา
ไหนไหนดูดูดูได้ที่จริงไหมไอ้ที่ไปสมัครนี่
เอา
มันต้องอยู่กับบัตรประชาชนมาคุกคุก
แม่เจียว
เออได้อยู่มันมีบัตรหลุดไงกับเขา
ไหนมันมันเปิดยัง
บัตรมันอายุ บัตรประชาชนหมดอายุ
สวัสดิการ
นี่นะ
เขาไปถ่ายไม่เร็ว
มันทำใหม่หมดแล้ว
ก็ได้เออ
เขาทำไม่แล้วครับทำมาวานนี่ครับ
ทำทำใหม่แล้ว
นี่นะ
แต่ว่ามึงขึ้นไปทำอันนั้นใหม่
กลางมุงกลางมุงบนต้นไม้
ทำ
นอนกินได้เลยอะ
มึงทำ ผมพี่ผมเลยไหม
ยังไงก็ได้
ครับผมเปิดบัญชีใหม่ไง
เออ เปิดบัญชีทำผมพี่ผมเลย
ไหนเอามาดูดู
ไหนบัญชี
อ่า
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เอามาดูดูเป็นยังไงมันมีบัตรไหม
เปิดบัญชีอะไร
อันนี้ไม่เอาบัตร
ฮะ
มึงทำอยู่กับไหนอ้าว
แค่ตายไปอีก ไม่ถอนคำแค่กดน้อยใส่
มึงเปิดบัญชี
ทำผมเลย
เขาเปิดแต่บัญชีเฉยๆแต่เขาไม่เอาบัตร
อ๋อ
เออ
เอาแต่สมุดเนี่ย
เออแล้วสมมติถ้าจะเอาบัตรก็ห้าร้อยใช่ไหมล่ะ
ไม่มีบัตรเอทีเอ็ม
อันนี้
อ่ะ
อ้าวยังมีอยู่นี่วะ
อันนี้แค่เปิดบัญชีแค่
อะไร
สองร้อยกว่าบาท
หาว่าไปเถอะเว้ย
เปิดบัญชี
เปิดบัญชี
เปิด
ไม่ได้เอา
สามารถ
บัญชีเฉย
บัตรครับ
ได้หรือไม่ได้ต้องเอาบัตร
เปิดแต่บัญชีเนี่ยสอง
เขาไม่ได้เอาบัตร
บัตรเอทีเอ็ม
ร้อยสองร้อยห้าสิบครับ เอาบัตรพร้อมนะห้าร้อย
เขาไม่ได้เอาบัตรครับผิด
ที่แต่จะจิตทำเปิดแปดร้อยก็ได้สามพันก็ได
อืม เขาไม่ได้เอาบัตรประชาชน้
พอเงินเขาเนี่ยมันจะเด้งทางโทรศัพท์เองไหม
เขาไม่ได้เอาบัตร
อันนั้นมัน
หมดแล้วมันให้
ไม่เอานี่เก็บไว้
บอ
เรื่อง
มัน